ปีรัตนโกสินทร์ศก112 เรือรบทันสมัยของจักรวรรดิฝรั่งเศสเดินทางถึงปากแม่น้ำเจ้าพระยาแม้ประชาชนและทหารไทยจะพร้อมสละชีพเพื่อการสู้รบหากแต่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตัดสินพระทัยเจรจาทางการทูตกับฝรั่งเศสเนื่องจากทรงเห็นว่าการสู้รบจะนำมาซึ่งความสูญเสียชีวิตประชาชนเพราะไทยตกเป็นรองด้านยุทโธปกรณ์เป็นอย่างมากพระองค์ทรงยินยอมยกดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงให้แก่ฝรั่งเศสในท้ายสุดแต่การตัดสินพระทัยในครานั้นได้รักษาดินแดนส่วนใหญ่รักษาเลือดเนื้อของคนไทยที่ยังคงอยู่บนผืนแผ่นดินไทยและผู้ที่ต้องตกอยู่ในความดูแลของฝรั่งเศสเหนือกว่านั้นพระองค์ได้ทรงรักษาอธิปไตยของชาติมาได้จนถึงทุกวันนี้และนี่คือกว่าจะเป็นไทย